สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาปั่นน้ำผลไม้กันนะคะ มี มีฝรั่งนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศ แล้วก็ผักไอ้ขึ้นช่ายอะค่ะ สามอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาปั่นกัน เดี๋ยวปั่นน้ำผลไม้ให้คุณชายแดนทาน เนี่ยค่ะ นี่เพิ่งซื้อมาใหม่เมื่อวานเนี้ย เครื่องปั่น นี่เราก็ใส่ลงไปแล้วค่ะ หั่นเล็กๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ก็จะคนมัน เยี่ยม เครื่องแรงมาก โอเค อีกรอบนะคะ ไม่เป็นไรเราใช้มือใส่ถุงมือ เดี๋ยวเราค่อยมาแยกกากนะคะ มากรองเอาแค่แบบ เอาแค่น้ำ เพราะว่าคุณชายแดน น่าจะกินยากเดี๋ยวเรา ปั่นแล้วเรามาเอาแค่น้ำผลไม้ แล้วก็น้ำผัก หมดแล้วล่ะ เพราะว่าเรา เรากดปั่นไว้แค่เออ วิแล้วก็ ไม่ได้ เห็นไหม เราดูก่อนว่ามันโอเคไหม โทษทีนะคะ เสียงดังหน่อย ดูสิว่ามันได้ไหม โอเค เราต้องใช้พลาสติกนะคะ เพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าอันตราย เพราะในนี้เป็นเป็นเหล็ก โอเค นี่เราได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปกรองเอาน้ำมัน โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้เรามาปั่น เอ่อ ผลผลไม้แล้วก็ผักรวมกันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ